อีกสักครู่นะคะเราจะมีริ้วขบวนเริ่มตั้งแต่ด้านหน้า อาจจะมีกลองยาว
คณะของกลุ่มแม่บ้านพร้อมกับของชมรมคนรักเพลงนะครับ กำลังไล่รำอยู่ที่บริเวณหน้าเต็นท์นะครับ
ปล่อยริ้วขบวนนะคะให้ทุกๆท่านได้ ตามริ้วขบวนไป ตามลำดับ หน่วยงานนะคะที่น้องๆเขาได้จัดเตรียมไว้
ครับต่อไปก็เป็นริ้วขบวนของผู้นำนะครับของข้าพระบทนะครับ
ข้าพระบท พระบทค่ะ ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะหัวหน้าหน่วยงานไม่ว่าทั้งภาครัฐและก็เอกชนทุกภาคส่วนนะคะที่ร่วมไม้ร่วมมือกันจัดงานกิจกรรมประเพณีแห่ผ้าขึ้นห่มพระธาตุเจดีย์ปะการังในวันวิสาขบูชาของวัดจันทราคารามในวันนี้ค่ะขอขอบคุณอีกครั้งค่ะ
ครับถึงแม้ปีนี้อาจจะมีประชาชน ไม่มากเท่าเท่า
ค่ะ
ที่ควรนะครับแต่เราก็ถือว่าเราได้สืบสานวัฒนธรรมประเพณีที่เรา
ถูกๆนิดนึงนะคะ
ป้าแดงสู้ๆอีกนิดเดียว สู้ๆค่ะ อีกนิดเดียวค่ะ